บทเซตอะที่เราเรียนไปอะอยากจะบอกว่ามันออกนะ <laughs> เป๊ะนะครับ เป๊ะตรงไหนไอ้ที่เราเพิ่งเรียนกันไป maxima minima เนี่ยเขาให้อันนี้มาเขาให้ universe มันร้อยหนึ่งเขาให้ A sec B มาสามห้าแล้วเขาก็ให้ A prime intersect B prime เป็นเก้าอย่างเงี้ยถามว่าถ้า N A เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับ หกสิบเอ็ด แล้ว N B เนี่ยมากที่สุดเท่ากับเท่าไหร่ มีเซตมันเกี่ยวข้องกี่เซตสองก็วาดสองวง อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะปึ๊บอ่ะเรียบร้อย universe ค่อยๆทำ universe เนี่ยร้อยหนึ่งถูกไหมอ่ะเก้าบวกกับไอ้นี่มีสูตรไหมมีเราสนใจ N A กับเราสนใจ N B ถูกไหมครับนะเนี่ย N A กับ N B เนี่ยน้องครับนะเนี่ยเราแตกมันออกมานิดนึงก็กลายเป็น N A บวก N B ลบด้วย N ของ A intersect B ลบสามห้าบวกเก้าลบยี่สิบหกลบยี่สิบหกย้ายไปอีกฝั่งเป็นบวกยี่สิบหกร้อยบวกยี่สิบหกได้ร้อยยี่สิบหกดังนั้น N A บวก N B เท่ากับร้อยยี่สิบหกสนใจ N B เราอยากได้ N B มากที่สุด ถ้า N B มากสุด N A ต้องน้อยสุด น้อยสุดเท่ากับเท่าไหร่หกสิบเอ็ดจบ เพราะฉะนั้น N B มากสุดเมื่อ N A น้อยสุดเท่ากับหกสิบเอ็ดจะได้ N B มากสุดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหกลบออกด้วยหกสิบเอ็ดจึงตอบหกสิบห้าจบเลิก มันง่ายเกินไปสำหรับเรานะ <laughs> ได้อยู่นะ